ก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยตามเชียร์นะครับ แล้วก็ ขอโทษแฟนๆที่ทำให้ผิดหวังนะครับ คนที่ไม่ได้เชียร์ผมนะ
บรรยากาศหลังเกมครับทางด้านซุปเปอร์บอนครับออกมา ร่วมถ่ายภาพกับเหล่าบรรดา เอฟ ซี ครับด้านหลังเวทีนะฮะ แหมวันนี้นี่เรียกว่า โลกโซเชียลสงบเลยครับ สับศอกน็อกโจณัฐวุฒิเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นครับแฟนๆครับ คู่เอกศึก ONE ลุมพินี 81 ครับ นี่ฮะโอ้มี เอฟ ซี มารอถ่ายรูปเยอะเลยครับ เดเนียลครับ เพื่อนร่วมค่ายครับแต่นี้เดเนียลก็มาซ้อมอยู่กับซุปเปอร์บอนครับ ไม่ได้ซ้อมอยู่ซินบีเหมือนเดิมแล้วนะฮะที่ต่อยในทัวร์นาเมนต์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ตัวเต็งอีกหนึ่งคนนะครับ
เดี๋ยวหลังจากคนนี้ขออนุญาตนิดนึงนะคะ พอดีมีสัมภาษณ์กับทางทางเมืองนอกอะค่ะ ขออีกสิบนาทีแล้วเดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะคะ ขออนุญาตนิดนึงขอไปสัมภาษณ์แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมานะคะ
บรรยากาศหลังเกมครับแฟนครับก็พอดี จะมีในส่วนการสัมภาษณ์ให้กับสื่อทางทางต่างประเทศก่อนนะแฟนๆก็ อดใจรอสักนิดนึงครับเดี๋ยวออกมาให้ถ่ายรูปกับเหล่าบรรดา เอฟ ซี เหมือนเดิมครับ ก็ นี่ฮะบรรยากาศด้านหลังเวทีครับ เวลาที่นักกีฬาชกเสร็จแล้วจะต้องไปให้สัมภาษณ์ครับแฟนๆครับ
ยินดีกับชัยชนะของซุปเปอร์บอนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห หลายคนถามว่าซุปเปอร์บอนจะรีบไปไหน
จริงๆก็อยากชกต่ออีกหน่อยครับ แต่ก็มันโดนไปแล้วครับ
นะทำไงได้นะพูดถึงการฟิตซ้อมในครั้งนี้นิดนึงนะฮะก่อนที่จะเจอกับโจเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆเราเตรียมมาอยู่แล้วนะครับ ว่าเราจะใช้ศอกเพราะว่าโจเป็นมวยที่ต่อยหมัดได้คมได้เร็วนะครับ ก็ลูกเดียวที่จะเอาไปแก้หมัดได้ก็คือศอกอยู่แล้วครับ
นะฮะพอเวลาขึ้นมาสถานการณ์จริงเนี่ยยกแรกโจเนี่ยเขาก็ดูว่าค่อนข้างที่จะระวังเราเหมือนกัน
ใช่ครับจริงๆผมว่าโจก็ทำได้ดีนะครับ ขึ้นมาอาวุธเขาออกได้ แล้วก็ผมรู้สึกได้ว่าอาวุธเขาหนักนะครับ หมัดการเตะขาอะไรเขาอาวุธเขาหนัก แล้วผมรู้สึกว่า ถ้าเรายืนรับเขาเยอะๆอาจจะยุบก็ได้ครับ แต่ว่า
อืม
พอจังหวะเขาต่อยเราก็รออยู่แล้วครับ รอดักศอกอยู่แล้วครับ
นะจังหวะนั้นฟันโชะเดียวเนี่ยนะฮะคิดว่าไม่ต้องซ้ำแล้วมั้ง
จริงๆผมคิดว่าเขาจะลุกขึ้นมานะ คิดว่าจะลุกขึ้นได้ลุกขึ้นมาได้ แต่ว่าอาจจะเพราะว่ามันเมามันโดนคางพอดีครับ
ครับ
โดนคางพอดีก็เลยลุกไม่ไหว
นะฮะก็ได้ชัยชนะไปอย่างเรียกว่าเร็วเกินคาด
นิดนึงครับ
นะฮะก็ได้โบนัสไปอีกโอ้โหเยอะเลยเนี่ย
ก็เยอะครับแต่ยังไม่เข้าค่าตัวรถถังอยู่ดีครับ
<laughs> นะครับผมไฟนี้ผ่านไปแล้วนะฮะหลายๆคนบอกว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่ซุปเปอร์บอนจะขึ้นไป ชิงแชมป์ เอาแชมป์ของเรากลับคืนมา ซึ่งคนที่มาดูอยู่ข้างๆเวทีนี่อย่างพระจันทร์ฉายเขาก็ดูอยู่ด้วย นะฮะคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็จริงๆผมอยากแก้มือนะครับไม่ได้จริงๆส่วนตัวแล้วผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับน้องทักทายตะกี้ยังเดินกอดกันอยู่เลยแต่ว่า เราทำหน้าที่เราเป็นนักกีฬานะครับเราก็อยากไปให้ถึงแชมป์อยากไปให้ถึงจุดสูงสุดของเรานะครับทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของตัวเองครับ
ฮะแต่ว่าพระจันทร์ฉายเขาก็มีภารกิจในการที่ต้องไป
ตะวันฉายครับ
เอาตะวันตะวันฉายนะฮะก็ต้องไปไปทำภารกิจเขาก่อน
ครับ
แล้วก็อาจจะมาเจอกับเรา
ครับผมได้ครับผมต่อยคิกบ็อกซิ่งก่อนก็ได้ครับต่อยมวยไทยก็ได้ครับผมได้ทั้งสองกติกาครับ
นะฮะสักปีหน้า
ตอนไหนก็ได้ครับ
นะฮะ
ยังไม่ทันเจ็บเลยครับซ้อมมวยเหนื่อยกว่าอีก
เนอะยังไม่ทันเจ็บเลยว่าอย่างนั้นนะครับ
ใช่ครับ
แสดงเป้าหมายหลักตอนนี้ก็คืออยู่ที่ตะวันฉาย
อยู่อ่าจริงๆผมอยู่ที่บอสครับไม่ได้อยู่ที่ตะวันฉายบอสต้องเป็นคนบอกว่าให้ผมต่อยกับใครถ้าตะวันฉายยังไม่พร้อมผมก็ต่อยคิกบ็อกซิ่งได้ครับ
เมื่อวานคุณชาตรีบอกว่าถ้าเกิดชนะก็จะได้
ชิงแชมป์
ตะวันฉายแต่ว่าตอนนี้สภาพตะวันฉายยังแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็รอได้ครับรอได้ หรือให้ชกคนอื่นก่อนก็ได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับยิ่งชกมากก็ยิ่งดีครับได้เงินเยอะครับ
ตอนนี้ได้เลงใครเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
ต่อยใครก็ได้ครับ
ก่อนที่จะไปเจอกับตะวันฉาย
ต่อยใครก็ได้ครับผมเป็นคนที่ต่อยใครก็ได้ครับไม่เคยปฏิเสธอยู่แล้วครับ
ถ้าแมตช์ต่อไปแทนโจที่ลาสเวกัสเลย
น้ำ
ก็ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันครับ
น้ำหนักสักนิดนึงฮะเรื่องของน้ำหนักตัวของซุปเปอร์บอนถึงตอนนี้นี่ยังมีปัญหาอะไรให้คาใจคนใจไหม
น้ำหนักตัวเหรอ
อือที่ชก
ไม่มีครับผมต่อยน้ำหนักนี้มาเป็นสิบปีแล้วครับ
ก็สบายๆเรื่องน้ำหนักตัดทิ้งไม่ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำหนักเลยครับ ไม่เคยตกตาชั่งด้วยครับ
ครับเป็นบอลบอกว่าจากไฟท์ที่ต่อยกติกามวยไทยกับทาง ตะวันฉายเนาะมีการทำการบ้านเปลี่ยนในข้อบกพร่องมาวันนี้เนี่ยเตรียมมาเราได้แบบปรับเปลี่ยนอะไรบ้างไหมฮะที่หลังจากที่เอาเอาจุดบกพร่องจากไฟท์ที่ต่อยกับตะวันฉายมาแก้ไขในไฟท์นี้ครับ
ก็จริงๆมันไฟนี้กับไฟตะวันฉายมันเทียบกันไม่ได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าโจเป็นมวยขวาตะวันฉายเป็นมวยซ้ายนะครับระยะการยืนมันมันต่างกัน เวลา จังหวะที่ตะวันฉายเตะมันจะมันจะมันจะไกลเราจะเราจะบวกหมัดหรือบวกศอก ยาก แต่จังหวะที่โจมวยขวามวยขวาครับพอเขาต่อยขวาเราก็บวกศอกได้เพราะว่าซ้ายเราถึงก่อนอยู่แล้ว อ่ามันมันคนละเกมกันนะครับแต่ว่าถามว่าผมต่อยมวยไทยบ่อยๆมันก็ อาวุธผมก็คมขึ้นลูกเตะลูกศอกอะไรผมก็คมขึ้นมันแม่นมีความแม่นยำขึ้นเพราะว่าผมผมซ้อมใช้ศอกมากขึ้นใช้เข่ามากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็แม่นยำขึ้นครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นอยากจะถามบอลนะครับว่าเอ่อครั้งหลังเนี่ยที่เราน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศอกนานเนี่ยครับ
โอ้นานมากพี่ตั้งแต่สมัยต่อยอยู่ลุมพินีนั่นแหละครับนานมาก
ก็คือพอเราไปต่อยต่างประเทศไม่ได้ใช้ศอกครับ
ไม่ได้ใช้ศอกเลยครับคิกบ็อกซิ่งล้วนๆเลยครับ
ถ้าไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกอาจจะรอบสิบปีด้วย
ใช่ครับใช่ครับนู้นนานมากเผลอๆย้อนไปตอนต่อยห้อมน้อยนู่นนะครับ
โอ้ ทำน้อยเลย
นานมากครับนานมากครับ
เอ่อถ้างั้นในสถานภาพเราตอนนี้คือเป็นแชมป์เฉพาะกาลคิกบ็อกซิ่งเนาะ
ครับผม
แชมป์ตัวจริงเขาที่ยังบันทึกอยู่ในตอนนี้มันเป็นชิงกิสอาราซอ
ครับผม
อันนี้ผมถามหน่อยครับถ้าเกิดให้เลือกคู่ต่อสู้ถ้าเราเลือกได้นะเป็น choice นะระหว่างชิงกิสอาราซอกับตะวันฉาย
ผมอยากต่อยกับจิงคิดมากกว่าครับ เพราะว่าในในคิกบ็อกซิ่งผมชนะหมดแล้วครับมีจิงคิดคนเดียวที่ผมอ่าผมแพ้แต่ว่าในในในมวยไทยมันยังมีคู่ชกอีกเยอะผมเพิ่งมาต่อยสองครั้งเองครับ ในในคิกบ็อกซิ่งผมต่อยมาเป็นสิบปีแล้วแล้วผมชนะมาหมดแล้วครับอยากต่อยจิงคิดมากกว่าครับถ้าชนะจิงคิดได้ก็คือเก็บหมดแล้วครับ
ในตอนนี้ในความรู้สึกคุณคุณคิดว่าคุณควรคุณยังเป็นแชมป์เฉพาะกาลอยู่หรือคุณควรจะเป็นแชมป์จริงแล้วเพราะตัว
ผมไม่ได้สนใจมากกว่าครับเรื่องนั้นถามว่ามันมีคุณค่าไหมมันมีคุณค่าแหละครับแต่ว่า ในในในคิกบ็อกซิ่งผมว่าการได้แก้มือกับจิงคิดมีคุณค่าทางใจกับผมมากกว่าครับ
เข้าใจครับ
ใช่ครับเพราะว่าแชมป์มันได้เงินเยอะขึ้นก็จริงครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมมาถึงขนาดนี้แล้วอายุผมขนาดนี้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากได้คุณค่าทางจิตใจผมมากกว่าครับ
ดีไหม ผมว่าจะได้แก้มือเร็วๆนะครับ
ใช่ครับขอบคุณครับหวังว่าเขาจะกลับมาชกเหมือนกันครับ
ขอบคุณครับ
เอาฝากถึงแฟนๆสักนิดนึงฮะที่มาคอยให้กำลังใจบอลครับ
ก็ขอบคุณแฟนๆที่คอยตามเชียร์นะครับแล้วก็ ขอโทษแฟนๆที่ทำให้ผิดหวังนะครับคนที่ไม่ได้เชียร์ผมนะ
<laughs> โอเคขอบคุณมาก
พี่จะได้เอาข่าวไปขายกันหน่อย
ขอนิดนึงได้ไหมครับขอนิดนึงได้ไหมครับ
<laughs> พอแล้วมั้ง <laughs> เท่านี้เขาก็ด่าผมถ้า
ขยี้เหรอขยี้เหรอ
สุดท้ายสุดท้าย
ถ้าตอนนี้เขาก็ด่าผมเยอะแล้วนะ
อ่ามีอะไรอยากถามอ่ามีอะไรอยากฝากบอกคนที่แบบหาว่าซุปเปอร์บอนนี่แบบขี้โม้มั่นใจในตัวเองสูงมีอะไรฝากไหมครับ
ผมไม่ได้เคยขี้โม้นะครับอ่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าดูดีๆอ่ะผมไม่เคยผมไม่เคยไปบอกว่าคู่ชกผมไม่เก่งผมไม่เคยบอกสักคำว่าโจไม่เก่งผมบอกว่าโจหมัดดีต่อยหมัดเก่ง แต่คนดูข่าวอะครับดูให้จบดูอ่านฟังคลิปแล้วฟังให้จบนะครับอย่าเพิ่งฟังแค่แค่ช่วงหนึ่งเพราะว่าผมไม่เคยไปไปบอกว่าคู่ชกผมไม่เก่งคู่ชกนักมวยทุกคนเก่งครับไม่เก่งเขาไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกครับค่าตัวเกือบล้านทุกคนเขาจะไม่เก่งได้ยังไงผมไม่เคยบอกว่านักมวยคนไหนไม่เก่งแต่สื่อถามว่าโจมีจุดเด่นอะไรผมก็ตอบว่าโจมีหมัดที่ดีแต่ทุกคนเอาไปเขียนว่า ผู้บอลบอกว่าโจมีแค่หมัดเขาก็ด่าผมมาสิถูกปะล่ะแต่ผมก็ไม่ได้โกรธนะผมก็แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าบางทีอ่ะพวกพี่ได้ข่าวอ่ะแต่เอ็นดูผมบ้างบางทีผมก็โดนด่าหนัก
อืม
ไม่ต้องทำหน้าเลิ่กลั่กครับ
โอเค
เราช่วยๆกันนะครับทำงานผมก็ช่วยพี่พวกพี่ก็ ช่วยๆผมบ้างไม่ใช่เอาผมไปฆ่าอย่างเดียว
<laughs> โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ
โอเค